สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับ เรามาพบกับช่องดาวเคียงเดือน Family นะครับ มาดูสปาโคลนนะครับ ในตำนานหมูอ้วนนะครับ ชื่อเล่นนะชื่อหมูอ้วนครับ ชื่อจริงชื่อดาวมงคล ผู้แสนซน แม่แต๋วบอกว่า ยังคึกอีกไหมอ้วน ว่าซั่น โอ้ สนุกใหญ่นะครับ เฮ้ย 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 เดี๋ยวก็จะเป็นสปาโคลนแล้วคลิปนี้ เฮ้อ ยิ้มด้วย ยิ้มใส่กล้องด้วย ช่องช้างพลายดาวมงคลนะครับ น้องดาวเล่นสไลเดอร์อย่างสนุกมันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้ โอ้ย นอนก็นอน อุบาทว์อุเบี้ย คลิปนี้ก็สปาโคลนนะครับ เฮ้ย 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 เออ อหย่างละ อหย่างละนี่ FC เอ้ย เลี้ยงดีโพด ลูกเทวดาโพด <laughs> โอ้ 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 ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ เป็นคะแนนนะครับ ที่ท่านสั่งซื้อให้ผมซื้อหญ้านะครับ ผมก็กราบขอบคุณ เฮ้ย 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 โอ้ เริ่มชุบแป้งทอดแล้วครับ ไปนอนตรงนู้นไม่ได้เหรออ้วน ทำไมต้องมานอนใกล้พ่อด้วย เออ บัดนี้มาเล่มกิน เจ้าของเกียกขี้ตมมันเลยยัง <laughs> ผู้ควรต่อมาคลุกดินต่อว่ะ อ่ะ นอนลง นอนลงเร็ว ไปนอนหม่องในบวกนะ แล้วเฮ็ดท่าแบบเมื่อกี้ไหม โอ้ย เฮ็ดท่าในตำนานไหม ไปนอนโชว์หน่อยไป เร็วๆ แม่ FC เพิ่นอยากเบิ่งไป มาพี้ มาพี้ มาพี่อ้วนมา อ่ะ นอนลง อันนี้ เอา นี่ เออ นอนลง เออ มื่น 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 เอา นอนลง อันนี้ เอา นอนลง นี่ เออ พี่มานอนหม่องนี้ไหม เออ เออ นี่ เอา เร็ว มา ลงมา อันนี้ เอา นอนลง เออ เร็วๆ เร็ว แม่เอฟซีเพิ่นอยากเบิ่งเร็ว ท่าในตำนานน่ะล่ะ สไลเดอร์ พอ พอ เซาเฮ็ดแล้ว มันเปลืองน้ำพอ แม่สิกลับมาด่า <laughs> คงจะใช่ครับ เอฟซี แม่วอนมาตัวเตรียมมาสำลีอุดหูแล้ว เออ ให้ทั้งพี่หลงทั้งน้องดาวเลย เพิ่นมาเอาหญ้าซื่อๆ ลูก มา มา หลง เอ้ หลง เพิ่นมาเอาหญ้าซื่อลูก มา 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 มาพี่ มาเล่นให้เอฟซีมึงก่อน เพิ่นเอาหญ้า มา มาลูกมา ใช่ครับ พี่แต๋วห่วงหญ้าอีก มา มา มาเล่นให้เอฟซีมึงนะเร็ว พี่เร็ว เร็ว เร็ว ก็เจ๋งเร็ว เร็ว เร็ว มันบ่หมดดอกหญ้านั่น หญ้าเฮาหลายอยู่ มา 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 เพิ่นเอาไปกระซ่างเพิ่น เฮือนเฮาหลายอยู่ พี่ เฮือนเฮาพี่แซ่สะอยู่ เห็นบ่นี่ มา มา มาเล่นก่อน อ่ะ อันนี้ เอา นอนเล่นนี่ เออ บ่เล่นแล้วเด้อ เอฟซี บัดนี้ หวงหญ้าแล้วบัดนี้ เออ แนมหญ้า ย่านหญ้าหมด เออ ไปโยนใส่พญาพริก ใส่สิกับพญาพริกเจ้า ย่านบ่ได้กิน <laughs> มา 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 เดี๋ยวเพิ่นก็ อันนี้เอาไว้ดอกของอาลามีอยู่ มาลูก มา มา เออ ไปจกมือดาวๆ ดาวๆ อยู่ เออ นอนลง เดี๋ยวแม่เอฟซีเพิ่นสั่งให้ใหม่ดอก อึดอยากสิหยัง อยากเล่นสไลเดอร์นะ เอฟซี <laughs> พยายามนั่น พยายามอยากให้มันลื่นน่ะ <laughs> โอ้โห คอหัก คอพับ โอ้ย อ้วนเอ้ย เอามานอน มานอนนี่ลูกมา มาพี่ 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 มานอนเล่นพี้มา มา มา พี่มานอนเล่นพี้มา ลงมา มา มา เออ นอนลง เอา นอนเลย พี่มานอนเล่นพี้ มา มา หญ้าบ่หมดดอก มา นอนลง เฮ็ดอันทุกคนในตำนานให้มึงแหน่ เร็วๆ สิมาขอหยัง ให้นอน มา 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 เอา นอนลง นอนลง อุ้ย แล้วมาเฮ็ดท่ากวนเฮ็ดหยังล่ะ อุ้ย เอ้ย เพิ่น ดาว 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 แบ่งให้เพิ่นกินนำลูก แบ่งให้เพิ่นกินนำ มา มา มันบ่หมดดอก เออ เชือด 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 เอ้ย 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 เชือด เชือดแฮง โอ้ย ไปเชือดอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เฮ้ย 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 มา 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 เฮ้ย เออ อุ้ย นั่น เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น เชือดเด้อนั่น มา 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 เอฟซีเพิ่นจ่งไว้หลายอยู่นั่น พ่อจ่งไว้ให้หลายอยู่นั่น มา มา มานอนโชว์ มาเล่นโชว์กันเร็วๆ เร็วๆ เร็ว มา มา บ่ต้องเชือด บ่ต้องเชือด มานอนลงเลย คนเก่งเร็ว มา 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 ลูก มา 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 อะไรเก่งคือหยังนี่ มานอนโชว์แม่ๆ เอฟซีก่อนเร็ว นอนลง นอนลง นอนลงครับ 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 เออ นอนลง นอนลง เออ เออ นอนลง เออ โอ้ย มายกขาใส่กันจะได้ลูกเว้ย อันป้าอันว่าอ้อยนี่แหม สิไปอยู่เด้อ บอกหัวหน้าเดชแหน่ ครับ ตี 3 แม่นบ่เจ้าว่า มื้ออื่นนั่นแหล้ว มื้อเช้านั่นแหล้ว บ่ ครับ พากันนัดกันว่าตี 3 สิพากันไปเอาแหม ผมสิเอามาปลูก หมู่เพิ่นว่าสิเอามาปลูก โอ้ สวนหม่องใหม่บ่ โอ้ สวนใหม่ มันสิบ่แข็งหรอวะ โอ้ อ้อยคือเก่า ครับ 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 นั่นล่ะ บอกหัวหน้าเดชนะ จะได้ก็ตี 3 นั่นล่ะ ประมาณตี 3 ตี 2 ตี 3 นี่ล่ะ พากันไป เอามานอนลงเร็วๆๆ ก็เจ๋งเร็วๆๆ แม่เอฟซีเพิ่นอยากเบิ่งเร็วลูก เร็วๆๆ ก็เจ๋งเร็ว มา มา เพิ่น มาพี้ มาพี้ เล่นเมื่อยเลย เล่นเหนื่อยนะครับ เอฟซี เล่นเหนื่อยแล้ว เร็วๆ ก็เจ๋งเร็วๆ เอามาเร็วๆ ก็เจ๋งเร็ว ห่วงหญ้าแล้ว หิวแล้วคือว่า หิว หิว หิวเด้อเพิ่น หิวแล้ว สงสัยหิวแล้ว พ่อเอาให้ เอา จักผู้ใดดอกที่แย่งไป เอากิน ป้อมป้อม เอาหญ้าไปช้างก่อนเร็ว จะค่อยไป นั่น ให้เสียหลายบ่ได้เด้อบัดนี้ ให้หลายแล้วไปโยนเล่นเด้อบัดนี้ กินดีๆ กินดีๆ มันบ่แม่นราคา อันนี้บาท 2 บาทเด้อลูก กินดีๆ กินงามๆ กินสมกับเงินเพิ่นแม่ๆ เอฟซีให้ได้ไหม ปาติโท เทียบปฏิหามาซื้อให้โตได้กิน สงสัยหิวจริงๆ ครับ เอฟซี เล่นเหนื่อย ดูพี่เดือนชอบมาก เอฟซี โอ้ย ห้วย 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 มันบ่แม่นแนวเด้อเด้อนี่ อุ้ย ไม่กินหลายดอก เซาให้กินหลายแล้ว หลายไปโยนเล่นเว้ย เอ้า <laughs> พ่อไม่ตัดเชือก มันเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าไม้ไผ่เหรอ โอ้ โอ้ แค้น <laughs> อกว่าซั่น โอ้ เป็นหยังลูก ฮะ ฮะ อิหยัง เคียด เคียด เคียดแล้ว เคียดแล้ว เคียด บ่ให้เล่น เคียด เคียดแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขาชี้ฟ้าเลย โอ้ อุ้ย แล้วผู้ใดที่ไปตามใจหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ นี่เนี่ยมันเป็นมาอย่างงี้ครับ โอ้ เอาไปกับของเอาไปเล่นเนาะ เอา กินทีละน้อย ครับ เออ เอา เอา จับเอา เออ นั่น คำใหญ่โพด ละแบ่งออกได้ติ เออ แบ่งออก มันสิติดคอว่า เอ้ย มันถิ่ม <laughs> โอ้ย พี่ เอาอีกบ่ เอาไปเลยล่ะ เอาไปหลายบ่ได้ลูก เอากินทีละน้อย เอา พอไป อิ่มแล้วไป เอา บ่เอา เครียดละบาดนี้ พี่น้อง เคี้ยวอยู่ หย่ำอยู่ ฮะ สิกินหรือบ่กิน อิ่มแล้วเด้อบาดนี้พี่น้อง เอา เอา จับเอา เมืองพี่เดือนเขากินเนี่ย แต่เขากินสะอาดสะอ้าน แต่ของกินโยนถิ่มอยู่เว้ย กินเหมือนประชดอะไรสักอย่าง ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ มันก็เหมือนเด็กนะครับ อิหยัง พาไปเปิดน้ำให้พ่อแหน่ น้องหิวน้ำเหรอ เอามามึง โยกใส่น้ำหล่น ครับ สวัสดีครับ คุณประกายครับผม สวัสดีครับ อีกรอบครับผม เปิดน้ำมาก่อนเด้อ เออ บัดนี้เล่มกินบัดนี้ กินหลายก็สิคือสิแค้นเนาะ <laughs> แต่ว่าคือคนเฮาก็แค้นนะ โอ้ ว่าแต่ฝนสิตกบ่ตกซ้ำ โอ้ เปิดน้ำพร้อม มาได้ไหม นั่น เล่นเด้อนี่ ห้ามปิดน้ำพอนะ อย่าหย่ำ อย่าหย่ำ อะ อย่าเล่น อย่าเล่น พอ นี่ พอ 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 แล้ว เล่นบ่ได้ เล่นแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เซาเล่นแล้วติบัดนี้ บ่เล่นแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแฮง ย่องตาเล่นแล้วบัดนี้ อยากนอนเหรอ ครับ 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 โอ้ย
เดือนหนึ่งมา 2 เดือนแล้ว
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ